สวัสดีครับผมอ้วนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ครับ อาการแรกก็คือวิ่งแล้วพวงมาลัยสั่นนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของยางรถยนต์หรือล้อก็เป็นได้นะครับในเบื้องต้นให้เช็คระบบช่วงล่างก่อนว่าสมบูรณ์ไหมนะครับถ้าหากว่าช่วงล่างนั้นสมบูรณ์นะครับเราจะมาดูเรื่องของการ balance ของล้อและยางรถยนต์ครับโดยการนำล้อนั้นนะครับมาเข้าเครื่องถ่วงนะครับดูว่าล้อนั้นมีการสมดุลหรือไม่ส่วนอาการที่2ก็คือก็เรื่องของนะครับรถวิ่งแล้วออกซ้ายออกขวานะครับ เช่นกันครับช่วงล่างมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับแต่ว่านะครับเมื่อเราเช็คว่าช่วงล่างนั้นสมบูรณ์นะครับเราจะทำการตั้งศูนย์ล้อครับเพื่อว่าศูนย์ล้อนั้นมีการผิดปกติหรือไม่นะครับหากศูนย์ล้อนั้นมีการวิ่งแล้วออกซ้ายวิ่งแล้วออกขวานะครับก็จะทำให้การบังคับรถยนต์นั้นเป็นไปได้ยากครับดังนั้นเราควรจะต้องนะครับปรับตั้งศูนย์ล้อให้ตรงค่าตามมาตรฐานนะครับจะทำให้การขับขี่นั้นสมดุลแล้วก็วิ่งไม่ออกซ้ายไม่ขวารวมถึงสภาพยางก็ดีด้วยนะครับไม่กินยางด้วยกัน เป็นยังไงไหมครับถ้าท่านชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในข้อมูลด้านล่างเลยนะครับสวัสดีครับ